เพลงเนี้ย ถ้าเราใช้เมโลดี้แบบนี้ แทนที่เราจะขึ้นด้วยตัวนี้ เรามาใช้ตัวนี้ก็ได้ นะ เวลาที่เราจะใส่ improvise เข้าไปก็ไม่เป็นไรครับทีนี้ มาพูดถึงว่าถ้าเราเล่นตำแหน่งตรงนี้ ถ้าเราเล่นตรงๆแบบนี้เราก็ใช้ตรงนี้ได้เลย มันลง A minor ป่ะ ดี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 โอเค บางตอนนี่อย่างตรงนี้เวลาเล่นโซโล่แบบนี้จะเห็นว่าคอร์ด ที่มันใช้บางตอนหายไป แต่ตรงเนี้ยถ้าในลักษณะนั้นเราสามารถที่จะเน้น ลักษณะสายเปิดก็ได้นะครับถ้าอยู่ในคีย์ C เรายังมีตัวที่ให้ใช้ได้อยู่ อย่างเช่นเมื่อกี้ ถ้าเป็นคอร์ดใช่ไหม แตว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 โอเคทีนี้พอเราเล่นเมโลดี้อันนี้ อันเนี้ยใน C ใช่ไหม ทีนี้ไปที่ D ตรงนี้ เราจะจับแบบนี้ก็ได้ นะ อีกทีหนึ่ง อันเนี้ย รูปคอร์ดก็เหมือนกันในแต่ละวิธีจับเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเหมือนกันเพราะว่ามันช่วยเราในเรื่องที่เราจะรองรับคอร์ดเวลาเล่นลักษณะนี้ได้นะอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้ อันนี้เราเล่นตรงๆแบบนี้ใช่ไหม อันนี้ ตรงนี้ โอเค ระหว่าง F กับ G ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่นในลักษณะที่แตกต่างแล้วผมจะใช้ ใน F กับ G เนี่ยจะใช้แค่สายเปิดพวกนี้ E minor อะไรพวกนี้แต่เล่นให้ดู มันจะดูบ้านๆ <laughs> แต่ว่า มันช่วยเราได้นะครับเพราะว่าเสียงเนี้ยสายพวกเนี้ย เนี่ย พวกนี้มันเป็นลักษณะอะไรเอ่ย มันเป็นสายเปิดที่เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะฮะ เราสามารถมาใช้เป็นแทนเป็นคอร์ด D ก็ได้ D minor ก็ได้แทน E minor ก็ได้แทน E ก็ได้แทน G ก็ได้มันใช้ได้เยอะ บางครั้งเรายังแทน F ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ที่เราจะ ถ้าเล่นกีตาร์ตัวเดียวมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <laughs> มันไม่ไปทับลายอะไรกับคนอื่นนะครับโอเคทีนี้ เราเข้ามาประเด็นนี้ต่อในเรื่องเมโลดี้ที่เราโซโล่ใช่ไหมพอเราเริ่มที่จะได้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเมโลดี้โอเค จากอันเนี้ยเมโลดี้หลักคืออันนี้ นะแต่เราสามารถที่เล่นแบบนี้ได้ นะ ก็เป็นแค่ไอเดียนะครับแต่เราสามารถที่จะไปเลือกใช้ได้ถ้าเราเล่นตรงนี้ นี้ เราก็สามารถที่ใช้แบบนี้ได้ นะ ทีนี้มันไม่ใช่ว่าแค่เราต้องเล่นเพลงเดือนเพ็ญเพลงเดียวนะครับเพลงอะไรก็ได้ ถ้าในลักษณะนี้เราสามารถที่จะไปใช้เมโลดี้แบบนี้ ในลักษณะนี้ได้นะครับ นะ นะดูอีกทีหนึ่ง ไป F ที่ G เห็นไหมอันเนี้ยรูปแบบคอร์ดที่ต่างกันกับตรงนี้ อีกทีหนึ่งนี้ อันเนี้ยเป็นเสียงของตัว E นะเริ่มจาก D ตรงนี้อันนี้ A minor ตรงนี้ นี่ D minor นี้ E minor อันนี้ B minor อันนี้ E minor โอเคอันนี้ G อันนี้ C G A minor B minor C โอเคเพราะนั้นเราเล่นตรงนี้ หรือเราจะมาแบบคู่สายก็ได้ นะ แบบนี้ก็ได้ โอเค จริงๆแล้วผมจะแค่ต้องการที่จะสมมติคอร์ดขึ้นมานะครับหมายถึงว่าวางคอร์ดขึ้นมาแล้วก็บอกกันเอามาแบ่งปันกันทีนี้ เผอิญว่ามันไปตรงเมโลดี้ของเดือนเพ็ญพอดีก็เข้าไปตรงนี้เสียเลยนะครับคงไว้แค่นี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันในวันถัดไปในคลิปถัดไปวันนี้ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับมีอะไร สงสัยยังไงก็ไต่ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็เจอกันวันต่อไปครับผมสวัสดีครับ